เครื่องสักการะ รวมถึงขบวนฟ้อนรำ ตามที่ท่านอาจารย์นะครับท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปเบื้องต้นว่าในวันนี้มีขบวนฟ้อนรำเกือบ 2,000 กว่าชีวิตนะครับที่จะมาร่วมรำสมโภชและก็ร่วมรำถวายซึ่งหลักนั้นก็มาจากพี่น้องอำเภอธาตุพนมของเรานะครับแล้วก็มีทางมหาวิทยาลัยนครพนมและมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่เข้า จัดการแสดงฟ้อนรำถวายสักการะองค์พระธาตุพนมในวันนี้นะครับ
ครับอาจารย์ครับ ซึ่ง ขบวน ยาวๆนะครับที่เรามองไปเห็นจนถึงโน้นนะครับริมแม่น้ำตอนนี้ยังไม่ขยับเลยนะครับ
ยังไม่ขยับ
ยังไม่ขยับเลย
หัวขบวนมาถึงแล้วแต่หางขบวนยังอยู่ที่ท่าด่านศุลกากรครับ
มาถึงแล้ว ครับผมอันนี้ หมายถึงพลังศรัทธานะครับอาจารย์ครับหลายท่าน ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่อยู่ในบ้านในเรือนไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ ทุกบ้านทุกเรือนนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมนะครับมีขันดอกไม้ครับอาจารย์อยู่ที่บ้าน ยกมืออนุโมทนาสาธุร่วมบุญร่วมกุศล อันนี้ถือว่า เป็น บุญใหญ่จริงๆนะครับบุญใหญ่ที่มาด้วยพลังศรัทธาอาจารย์ครับ วันนี้นี่นะครับหลังจากมีที่เราอัญเชิญมาตรงนี้นะครับก็คือซึ่งขณะนี้เราผู้บรรยายอยู่ตรงนี้เห็นแล้วนะครับว่าปีหุ้ม ยอดพระธาตุทองคำนั้นนะครับช่วงที่3หรือเฟสที่3นะครับก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพิธีในส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์หลายท่านหลายคนบอกว่า อาจารย์บอกว่า37 กิโลเมื่อกี้นี้แล้วที่เหลืออันนี้ท่านไปนำไปหล่อเป็นพระพุทธรูปทองคำนะครับพลังศรัทธาจากทางท่านอาจารย์เพทายแล้วนะครับก็ยังมีคณะเข็มทิศชีวิต นะครับจากนั้นนะครับก็ยังมี นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราเมืองเราเป็นต้นว่าท่านดร.สสนะครับไพจิตรศรีวรขานนะครับ ประธานกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรอันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับได้มาร่วมพิธีการต่างๆนะครับตั้งแต่ต้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับจนถึงวันนี้ซึ่งทราบว่าในขณะนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับรวมไปถึงท่านนายอำเภอธาตุพนมนะครับ ท่านสามารถสุวรรณมณีนะครับก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับมาร่วมคณะกันอยู่นะครับก็เพื่อให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
ครับผมหลังจาก มีการรำถวาย โอ้ ครับผม สำหรับนางเทียมเจ้าเงินสามพระองค์นะครับบัวนางเทียมนะครับขอเชิญที่โต๊ะประลำครับผม ขอเชิญบัวนางที่โต๊ะประลำครับเพราะว่า คุณเก่งกาจ บ้งดาวงท่านกำนันธนชัยคำป้องและก็ ท่านธนกิจจุรีมาศขอเรียนเชิญนะครับผม ขอเรียนเชิญด้านหน้านะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับเชิญรูปเจ้าเรือนสามพระองค์ที่หน้าโต๊ะประลำนะครับคุณนพพรบุญลาโภ คุณสุภเนศชินสถิต คุณกระจายเกตวัฒนเวชคุณเก่งกาจบ้งดาวงท่านกำนันธนชัยคำป้องแล้วก็คุณธนกิจจุรีมาศขอเรียนเชิญครับผม เรานางเทียมนะครับเราบัวนางขอเรียนเชิญที่หน้าโต๊ะ บวงสรวงนะครับ ขอเชิญที่หน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับเพราะว่าขณะนี้จะได้อัญเชิญ รูปเหมือนของ เจ้าเรือนสามพระองค์ไปที่หอนะครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับบัวนาง เสนานะครับขอเชิญ
ต่อไปก็จะได้ เชิญเจ้าเฮือนสามพระองค์ เข้าสู่หอหงประดิษฐานที่หอหง จะอัญเชิญทีละองค์นะครับ จะอัญเชิญ เข้าสู่หอหงประดิษฐาน ทีละองค์ พี่น้อง พุทธศาสนิกชนจับผ้าขาวด้านหลัง ต่อ องค์เจ้าเฮือนนะครับเพื่ออัญเชิญเข้าสู่หอหง
พอเข้าไปง่ายบ่เนี่ย จังว่า เพราะว่าจิมมี่เขาไปถ่ายอยู่พุ่นน่ะเด้ อยู่ป่าอยู่อเมซอนน่ะ
อ่อนซ้อนดิ
ครับสำหรับ ครับเจ้าเรือนสามองค์นะครับ เชื่อกัน เราเชื่อกันว่าเป็นพี่น้องสามคนนะครับพี่น้องสามท่าน ตั้งแต่สมัยสร้างพระธาตุพนมทีแร ก็มีการ เขาเรียกว่าหาคนเฝ้าก็เลยมีการเสี่ยงทายนะ การเสี่ยงทายนี้มีอยู่ว่าถ้าใครก็ตามกระโดดลงมาจากยอดพระธาตุพนมแล้วตายคนนั้นจะได้เป็นมเหสักนะซึ่งพี่คนแรกก็กระโดดลงมาปรากฏว่าตายนะครับ คนที่สองกระโดดลงมาก็ตายเช่นกันคนที่สามกระโดดลงมาไม่ตายครับแต่ว่า ไปตายที่น้ำโขงนะครับ คนที่สามเป็นน้องชายสุดท้องนะครับชื่อว่านาคกุตวิถาระนะครับเป็นพญานาคครับผมนะครับองค์ที่สามนี้เป็นนาค ลายที่เรากำลังได้ยินอยู่นี้ที่เรากำลังฟ้อนอยู่นี้เขาเรียกว่าลายสีโคตรบูรณ์นะ ลายสีโคตรบูรณ์นี้มีที่ไปที่มานะเพราะว่าเราอาณาจักรนี้นะอาณาจักรแห่งนี้นะครับที่เป็นที่ตั้งองค์พระธาตุพนมสมัยก่อนนู้นนะครับเขาเรียกว่าอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์นะ อันนี้ปรากฏตามอุลังคนิทานนะครับ มีเจ้าพญาหลายต่อหลายท่านนะครับครองเมือง ในสมัยพ.ศ. 8ตอนสร้างพระธาตุตอนสร้างอุโมงค์ทีแรกนะครับก็ปรากฏชื่อพญานันทเสนนะ
โอ้ โห ประกาศถึงเจ้าของรถทะเบียนบต3881มุกดาหารนะครับบต3881มุกดาหาร
เจ้ามเหสักนะครับแต่ละองค์ก็จะมีบัวนางนะครับบัวนางเทียมนะสำหรับคนบุคคลที่จะเป็นบัวนางนี้นะครับไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้นะครับ จะต้องสืบ เชื้อสายเป็นสายโลหิตนะครับเป็นตระกูลนะจะสืบทอดเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับผม
ใช่ โย ประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของทะเบียนรถกจ1295สกลนครกจ1295สกลนครขอให้ท่าน ตอนนี้รถของท่านโดนล็อกนะครับขอให้ท่านมาติดต่อด้วย เมื่อนี้ผู้ใดยกมือฟ้อนนี่โรคภัยไข้เจ็บสิหนีหายห่าง
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับมีท่านใดเก็บโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุง J7 ได้นะครับ เมื่อใครเก็บได้ก็เอามาส่งเจ้าของเพิ่นเด้อครับเด้ออยู่ที่หน้าอยู่ทางหน้าพี่ลาครับอยู่ทางหน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับเด้อเพิ่นว่าเพิ่นลืมไว้เพิ่นสิขึ้นรถเพิ่นหลับพาไว้ว่าซั่นเพิ่นลืม ครับ ครับผม เอาพ่อแม่พี่น้องข่าวโอกาสผู้ใดอยากฟ้อนถวายเด้อครับเด้ออันนี้รอบฟรีเพิ่นรอบเหมาแล้ว รอบฟรีรอบฟรี ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับเด้อเป็นโอกาสหาได้ยากเลยครับ
บารมีองค์พระธาตุพนมเบิ่งแย่งลูกหลานเมื่อสุขสุขคนที่มารวมร่ำถวายมื้อนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ
ไล่สามัคคีครับ
บรรเลงดนตรีจากวงเพชรน้ำดำโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
หลังจากที่ฟ้อนแล้วนะครับก็ขอเชิญรับวัตถุมงคลด้านหลังนะครับหลังจากที่ฟ้อนเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ เอาฟ้อน ยังมวนอยู่ต่อไป ท่านว่าภาษาเขากับผีกำลังลงมาเราช่วงนี้นะ เอาสีแดงๆสีแดงๆเอาสีแดงๆ
กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมทุกท่านทุกคนเสียงปรบมือให้พี่น้องอำเภอธาตุพนมเนี่ย โอ้ยสว่างหลายแม่สุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขสุขคนขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณช่วงนี้ผู้ใดที่ฟ้อนให้ฟ้อนไปเรื่อยๆเด้อ
เอาเรื่องเรามาลำ
ฝ่ายแจกวัตถุมงคลก็ดำเนินการแจกไปเลยนะครับในส่วนของผู้ฟ้อนรำถวายบวงสรวงก็ฟ้อนไปเลย
สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการของที่ระลึกวัตถุมงคลไปเข้าแถวได้เลยครับผม ไปเข้าแถวได้เลยนะครับ เข้าแถวได้เลยที่เต็นท์สุดท้ายนะครับจะมีป้ายบอกว่าวัตถุมงคลนะครับของที่ระลึกณขณะนี้นะครับท่านใดที่มีความจะประสงค์จะฟ้อนครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยนะครับ วัตถุมงคลก็แจกดำเนินการได้เลยนะครับผม ครับพวกฟ้อนกับฟ้อนต่อไปครับ
บ่ให้เศร้าง่ายได้ฟ้อนนะฟ้อน วัตถุมงคลนี่ห้า
พี่น้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับที่จะมารับวัตถุมงคล คุณแม่วงเดือนคุณพ่อเสถียรอุบลนะครับถ้าท่านได้ยินเสียงตอนนี้รถรอท่านนะครับรถบัสจอดรอท่านที่ด้านนอกนะครับทางออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของคณะนางรำนะครับทาง ฝ่ายประสานงาน โดยมีผู้นำชุมชนได้ นำวัตถุมงคลที่ระลึกไว้ให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1,300 องค์
อ๋อนี่ไงเขาถ่ายด้วยนะ